เอามาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นขนมจีนน้ำยากะทิเบิ่งในพี่น้องอุ้ยน้ำยากะทิมาเบิ่ง แบบมันๆเลยครับพี่น้องมามามามื้อนี้ผมได้เป็น ข้าวปุ้นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับนั่งกินอยู่ อยู่ข้างสาคือเก่านะครับอยู่บ้านนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่อุบลอยู่บ่ทันได้กลับ อ่ะนะครับพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งแหน่ พูดนะน้ำยาไหมพี่น้องเหลืองอุ้ยหุ้ยตัวนี้เป็นกะทิ น้ำยากะทิเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง เอาเอาซ้ำนี่ละนะครับ เดี๋ยวที่นี่ ก็เอา กะหล่ำซอยลงไปเบิกทั่วนะครับพี่น้องทั่ว บรรยากาศดีดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ลม ลมดีแห้งนะครับยังอยู่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้บ่ทันได้กลับระยองอยู่มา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 กินไอ้ ข้าวปุ้นน้ำกัน เป็นน้ำยาแบบ แบบทั้งบ้านผมเห็นนะครับพี่น้องสิบ่ใส่ตีนไก่สิบ่ใส่ลูกชิ้น แต่ว่าเอาแบบกะทิบักเผากะทิบักเผาสด ไอ้กะทิบักเผาสดเนาะ เอามาขูดมาอันนั้นเอาเองอ่ะล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับมามามาแซ่บๆน้ำกันมาในพุ่นนะ แบบมันๆน้ำยาปลาคอปลาคอใหญ่ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการเฮ็ดลงให้เบิ่งดอกพี่น้อง มากินเลยก็แล้วกัน แบบน้ำยามันดีๆนะครับ สุดยอดนะครับ ทั้งบ้านผมส่วนมากจะเฮ็ดแนวนี้แหละบ่ใส่ตีนไก่บ่ใส่ลูกชิ้น นะครับแต่ว่าเน้นความมันแล้วก็ความเข้มข้นของไอ้ ของของน้ำยาน่ะนะครับพี่น้องเอาแบบข้นๆเลยแบบปลาใส่ได้หลายเนื้อปลาใส่ได้หลายนะเฮาเฮ็ดกินเองนะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายนะมา ลองชิมมาก่อนครับแบบ อืม ปลาใส่บักพริกหน่อยเดียวคือยังเผ็ดแท้บักพริกบ้านเฮาเผ็ดเผ็ดครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมใส่ลงอีกจักหน่อยกัน อ่ะให้มันสีถ่วมๆ <laughs> ปิดฝาไปก่อน มามาครับพี่น้องบ้านนี้มาแสบๆน้ำกันบ้านนี้ครับโอ้ยผมสิกินเบิดบ่ล่ะ คืออะไรค่ะ นี่นะครับพี่น้อง น้ำยากับไอ้ข้าวปุ้นน้ำยากะทิ อืม แบบ อยู่บ้านเนาะพี่น้องแบบ คือจังแต่ก่อนหรือว่าคุมื้อเนี่ย ถ้าบ่แม่นยามบุญบ้าน หรือว่าถ้าบ่แม่นเทศกาลจังซี่ก็บ่ได้กินนะครับไอ้ น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาแนวนี้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดนในการเฮ็ดนะครับ อืมมะเขือ ผักกินก็จะผักกินกับก็จะมีถั่ว ซอยเอา แล้วก็มีกะหล่ำปี ส่วนมากสิเป็นจังซี่นะครับพี่น้องทั้งบ้านผมเขาจะกินแนวกัน มันแห้ง กลับบ้านมาสงกรานต์ ปีนี้คุ้มค่าครับพี่น้องได้กินตั้งแต่แนวแซ่บๆเลย ข้าวปุ้นบ้านเฮานี่แบบ แซ่บอีหลีนะครับพี่น้อง อืมโอเค ทิชชู่ก็บ่ได้เอามานำครับพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องเนาะ มันล่มไหม ตื่นเช้ามาลมวีวี หรือฝนติดตกสมบูรณ์นะครับ จังไก่ขัน แซ่บ น้ำยาข้าวปุ้น แบบ มีความมัน แล้วก็เฮาก็ป่นไอ้ เฮ็ดแบบขุ่นๆ ให้มันได้แบบเนื้อปลานะครับพี่น้อง เนื้อปลาคือจั่งป่นนี่แหละนะครับเอาแบบขุ่นๆเลย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม อีกจักประมาณมื้อ มื้อสองมื้อก็สิได้เดินทางแล้วครับพี่น้องนะครับกลับระยองแล้วบัดนี้ ไอ้กลับไปสู่งานกันต่อ มาเติมพลังเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เวลามีหน่อย แซ่บครับ เนี่ย ซื้อกินอยู่พุ่น กับบ่แซ่บคืออยู่เนี่ย นี่เป็นแบบ รสชาติดั้งเดิมนะครับพี่น้อง เกิดมาก็เคยกินแนวนี้เลย แซ่บอีหลี อืม ปลาทิชชู่ก็บ่ได้เอามานะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับเมนูบ้านๆเฮานะครับมากินยามใดก็แซ่บยามนั้นเบิ่งแน่พี่น้อง ลมดีแห้งนะครับลมดีอีหลีนะครับนั่งอยู่ข้างไอ้ขอบสระแต่ว่าน้ำบกเบิดแล้วล่ะนะครับพี่น้องเพราะมันฝนมันบ่ตกนะนะครับเนาะกะ บรรยากาศช่วงสงกรานต์นะครับพี่น้องเอาเมนูแนวนี้แหละมาฝากพี่ฝากน้องนะครับกลับมาเติมพลัง ก่อนไปสู่งานกันต่อนะครับอีกประมาณมือสองมือผมก็สิกลับระยองแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็สิได้เวลาไปสู่งานกันต่อแล้วเนาะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้คือเก่าครับพี่น้องมักถึงใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อนะครับพี่น้องสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหรือว่าสรรหาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ